สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ป้าก็ จะลองดูตามวิธีการของป้าลองดูเนาะ เพราะว่าน้ำตรงนี้นะคะ น้ำตรงนี้อ่ะ แอ่งน้ำแถวๆนี้คุณลุงบอกว่ามัน มันเป็นแอ่งลึก ขุดอีกไม่ได้ ถ้าเรายิ่งขุดมันขุดลงไปมันก็จะยิ่ง ลึกลงไปอีกน้ำมันก็จะยิ่งขังไม่ระบายไปตรงโน้น แต่ว่าในความคิดของป้า ป้าว่าป้าจะลองดู ป้าว่าป้าจะลองดูเนาะ มันจะเป็นยังไง ขึ้นได้อีกไหม โอเค สำหรับวิธีของป้าก็คือว่าป้าจะขุด กันดินนะคะ ขุดคันดินจากร่องลึกนี่แหละ แต่ว่าจะทำคันดินขึ้นมันจะเป็นยังไง ลองดู อันนี้คือในความคิดของป้านะ เย้สู้สู้สู้ป้าเปียก โอ้ กิ่งไม้ที่ตัด ไว้ก็เยอะนะคุณลุงเนี่ย สำหรับป้าป้าคิดว่าป้าจะลอง ทำคันดินลองดูนะคะว่ามันจะ สำหรับป้าป้าคิดว่า ป้าจะขุดเพื่อทำ คันดิน ลองดู เนี่ยคันดินของป้าความหมายก็คือว่า เวลาที่เราขุดเนาะ มันก็จะมีคันดิน กันน้ำขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป้งน้ำพี่น้อง ความหมายภาษาอีสานบอกว่าป้าสิเป้งน้ำ ใช่มันมีน้ำกระเด็นเนาะ มันมีน้ำกระเด็นใส่เรา ก็ต้อง สละแหละ ป้าก็ต้องยอมสละ ให้เสื้อผ้ามันเลอะเทอะเนาะ เสื้อผ้าเลอะเทอะ ลองดู ป้าก็คิดลองดูเท่านั้นแหละว่าถ้าป้า ทำคันดินกั้นขึ้นมาแบบนี้นะ มันก็จะมีร่องแบบนี้ใช่ไหม ถ้าป้าทำลงไป จะถึงตรงโน้นได้เนาะ แต่เศษกิ่งไม้ก็เยอะนะเนี่ย เศษกิ่งไม้ใบไม้ก็เยอะ เนี่ยป้าก็จะทำ ลงไปเรื่อยๆ ยอมให้น้ำกระเด็นใส่ ไม่เป็นไร สู้ๆป้าเปียก โอ้เจ็บ เจ็บเล่านมพี่น้องเพราะว่าเมื่อนั้น วันนั้นมีอุบัติเหตุฟ้าล้มใส่กับ เครื่องซักผ้าเนาะ ที่เป็นเหลี่ยมๆของเครื่องซักผ้าเนาะ มันก็เจ็บเลย มันกระแทกเนาะ ใช่มันเหมือนที่คุณลุงบอก ก็คือ ถ้าเรายิ่งขุดมันก็ยิ่งลึก น้ำมันก็จะมาตรงที่เราขุด แต่ความคิดของป้าก็คือว่า ป้าจะขุดเพื่อที่จะเอาดิน ขึ้นมาทำคันดินตรงนี้ เนี่ย ว้าว เหนื่อยเหมือนกันเว้ยเนี่ยเนี่ย ป้าทำร่องน้ำนะคะ ขุดเป็นขันเป็นคันดินกั้นน้ำไว้แบบนี้แล้วน้ำมันก็จะ ไหลลงไปตามร่อง แล้วมันก็จะไปตรงนู้นตามความคิดของป้านะ ลองดู อืม ลองดูเลย เออ มันอาจจะได้ผลก็ได้นะ ขุดร่องน้ำไปที่นู่นเลย อืม เป็นยังไงเป็น <coughs> เป็นตะคือบ่พี่น้อง ความคิดของป้าเป็นตะคือไหม เนี่ย รอให้ฝนหมดรอให้น้ำ ที่ตรงนี้มัน มันแห้งมันก็ มันก็ไม่ มันก็มันก็ไม่ใช่ไม่ง่ายนะคะ ถ้ารอดินแถวแถวแอ่งน้ำแถวนี้แห้งนะ ฝนมันก็ตกมาเรื่อยๆเลย เมื่อฝนตกมาเรื่อยๆมันก็ จะมีน้ำตลอดเลย มันก็ไม่มีทางที่จะแห้งนะคะ นี่เห็นไหม ว้าว เขาทาได้พี่น้องเขาทา โอ้ ป้าว่าขันป้าคุดได้นี่ ตามคันดินแบบนี้เนาะ ลงไปเรื่อยๆเนี่ย ป้ายอมที่จะให้น้ำมันกระเด็นกระดอนเนาะ ย่ำให้น้ำกระเด็นกระดอนเด้อพี่น้อง เพื่อที่ป้าจะได้ทำคันดินได้นะ ว้าว ขุดด้านไหน เดี๋ยวนะ ป้าจะต้องเอา กระถางพวกนี้ออกจากทางก่อนเด้อ มันกีดขวางทางทีนี้ ป้าก็ขุดมาเนาะ ย้ายออกมานี่เลย จะสู้อดทนลูกขอสัญญา ขอบคุณที่ซับน้ำตา เห็นไหม พอป้าตันดินทางโน้น แล้วก็เอา มันกรีดไปจะขุดได้ไหมเอ่ย ค่าค่าค่ากิ่งใหม่พี่น้อง ติดกิ่งไม้ แต่ไม่เป็นไร ยังไงป้าก็จะต้องเอามัน ลงมาให้ได้สิ นี่ แต่ความจริงแล้ว น่าจะกันขึ้นทางโน้น มันจะได้กว่าแต่ตรงนี้มันติด ป้าก็เลยต้องเอาขึ้นทางนี้นะ เออ และแล้วป้าก็ได้ร่องน้ำ แล้วมันก็จะไปเรื่อยๆของมัน เหนื่อยบ่ป้าเปียก เหนื่อยอยู่จ้า แต่ไม่ยอมแพ้หรอก คุณลุงไม่ทำ ป้าก็ต้องทำเอง เพราะว่าคุณลุงบอกว่าน้ำมันเยอะขนาดเนี้ย ยิ่งขุดมันก็จะยิ่งลึก มันจะไป ไหน แต่ป้าคิดว่า เพราะว่ามันลึก ป้าเลยต้องทำคันดินกั้น นี่ เพราะมันลึก ก็เลยทำร่องน้ำให้มันทำคันดิน ถึงแม้ว่า มันจะเลอะเทอะ